สวัสดีทุกคนคอยติดตามรับชมนะ ตอนนี้ผมเออร์ในสวายเทียวันนี้เราอยู่ในเกมเซเว่น กับการเปิดแพ็คเกลือหา Reginleif นะผมนะ นี่กับการเข้าสู่ช่วงเอาบี้ไปเอาเกลือมา part ที่ สี่สิบสาม หรือ สี่สิบสี่ แล้วก็ไม่รู้นะไหมเปิดทำแพ็คเกลือนี่เยอะจริงๆนะผมแต่ก่อนเราจะไปเปิดแพ็คเกลือ เราก็มาเปิดแพ็คเกลือก่อนนะ งงไหมเอองงกูพูดเองกูยังงงเลย โอเค กลับมา นี่เลยนะ ก็อย่างที่รู้กัน เขาแจกมา pre-register ห้าปีใช่ไหม เขาแจกมาสิบแพ็ค เราก็มาเปิดกันก่อนไง แล้วก็มานี่ โอเซเว่นไนหนึ่งแพ็ค มาน้องจัดการสิ อะไร มึง มึงมาเต้นอะไร มึงมาเปิดให้กูเดี๋ยวนี้ เร็ว ง่วง <laughs> อัดคลิปแม่งตอนสี่ทุ่มบ้าบอชิบหายกดไปเดี๋ยวนี้เลยนะ กด กดไป กด
อะไรอะ
กด <laughs> บังคับน้องมาเล่นเฉย อะไร ยังไม่หมดเลย ยังไม่หมด มากดก่อน เอ้ย เกลือ เกลือ เออ ช่วยผมด้วยครับ สี่ทุ่ม นี่สี่ทุ่มกว่าง่วงยิ่งหายเลยอ่ะ เปิดให้หมดเนี่ย เห็นไหม เห็น เห็น เห็นแพ็คที่มัน
เหรอ
เออเนี่ย กดกดไป ก่อนที่เราจะไปเปิดแพ็คเรามาล้างซวยด้วยการแพ็คฟรีนี้ก่อนนะ อ่า เออเออ กด exit ไปเลย เปิดใหม่ นะ เรา อันนี้คือการล้างซวยนะ สิบแพ็ค สิบเอ็ด สิบสองแพ็คแรกไหมอ่า เราล้างซวยไปก่อนหนึ่งโหล เราคิดว่าความ เกลือของเราวันนี้เราควรจะเปิดแพ็คต่อดีไหม
ไม่ควรตั้งแต่แรกเลย
เกลือ เออ มันก็เกลือเป็นปกติอยู่แล้วล่ะนะ อือตั้งห้าใบแน่ ไม่มีอยู่ดีนั่นแหละ โถเอ้ย ก็เพราะมันเป็นแพ็คฟรียังไงเล่า โอ้ยห้าใบอีกแล้ว สุดยอดไปเลย แต่บอกได้เลยว่าโคตรเกลือ เออเอ้ย ได้สองตัว เดี๋ยวต้องขายทิ้งก็เหอะ มันไม่ได้ใช้อะนะ เออ เอ้นี่แพ็คฟรีเขาจะไม่แถม Reginleif ให้เราสักตัวหนึ่งเลยเหรอฮะ นี่ขนาดในแพ็คยังแพ็คฟรียังเกลือขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงแพ็คที่เราจะไปเปิดกันหลังจากนี้เลยนะ นี่ตั้งโหลหนึ่งเลยนะเนี่ย จริงๆ โหลหนึ่งเลยนะการเปิดแพ็คครั้งนี้เนี่ย ไม่มีจริงๆไหม โอ้ย เกลียดไอ้แจ้งเตือนข้างบนนี่จัง ทำไงจะปิดได้วะเนี่ย เปิดเยอะจัด ให้น้องมานั่งเลยดีไหม นั่งไหมคุณน้อง เปิดอีกเยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ทำไม
เออเออ เปิดเปิดต่อไป คุณน้องเปิดต่อไปเดี๋ยวนี้ เปิดจนกว่าจะหมด เดี๋ยวเราจะไปเปิดแพ็คโดยใช้
เอาขาขึ้น
เปิดแพ็คโดยใช้บี้กันแล้วพำพำ
จะหมดแล้ว
อ่ะตัวเต็ม ดีจัด ดีจริงๆต่อ
ไม่หรอ
กดเองกันได้วะสองแพ็คเนี่ยเออเดี๋ยวค่อยไปกดโดยใช้บี้ดีกว่าเราไปใช้ดวงกันตรงนั้นตรงนี้มันไม่มีดวงหรอกเออมันคงไม่ได้มา Reginleif จากใบแพ็คฟรีทั้งเอ่อสิบสองสิบสามแพ็คนี้หรอกนะ
ดวงไม่มีตั้งแต่ขอให้คุณไม่มีการบ้านการศึกษาก็มีแล้ว
เออ เฮ้ยอย่าไปพูดถึงการบงการบ้านอะไรไรสาระนี่แพ็คนี้เลย เปิดไปเรามีงบทั้งหมดหนึ่งหมื่นบี้ถ้วนๆวันนี้เราจะทุ่มทุนสร้างมากสำหรับการเปิดหา Reginleif หนึ่งหมื่นบี้อย่างนี้อย่างน้อยนี่ต้องสักสองตัวแล้วนะเออ ยาวๆไปครับยาวๆไป
แบบนี้นะ
ใช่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  ใช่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  ใช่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  อยากได้แบบของเกาหลีจังเลย เปิดมาแบบไม่ต้องลุ้นเลยแบบเปิดมาเปิดมาแล้วก็มันลุ้นให้เราเลยอะไรเงี้ยเออ ตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงมาทำไมมาทำไมไม่ต้องการเลยไอ้สองตัวเนี้ย กดกดไอ้กลมๆก่อนอ่า กด yes แปะต่อ วันนี้เราจะเปิดแบบรัวๆไม่มีการล้างทรงล้างสวยทั้งนั้นนะผมเนี่ย หนึ่งหมื่นก็หนึ่งหมื่นนะผมได้ไม่ได้ก็รู้กันนะผมนะ ถ้าได้พรุ่งนี้ก็มีรีวิวอ่ะเออ มีไหมวะไม่น่ามีหรอก คงกดวงกลมอ่ากด yes เลย นี่จะไม่ได้จริงๆใช่ไหม น้อง ขอหน่อยสักสองตัวสิ จะไม่ได้จริงเหรอ ไม่นะ เฮ้ยสาระ โอ้ห้าใบ เหมือนจะมีตัวหนึ่ง ซะที่ไหนล่ะโอ้โหแม่งเกลือสัสๆ นี่มันต้องอยู่กับสามใบอย่างนี้ เออ เออเกลือเข้าไปเออเค็มแล้วเนี่ย เค็มจนจะเป็นโรคไตแล้วน้อง น้องเอาอะไรให้พี่ดูหน่อยฮะ น้องน้องทำอะไร โอ้เกลืออีกแล้ว มีจนล้นแล้วเนี่ย บอกเลยไอ้โลกอะไรนะเขตแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไอ้ตัวพวกเนี้ยทำทำไป ช่วงนี้ตังค์ไม่พอใช้เพราะไอ้พวกมันนี่เนี่ย เฮ้ยจะห้าพันเอ้ยจะสองพันห้าแล้วเรายังไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยเหรอ นะ นี่เราจะไม่ได้สักตัวหนึ่งจริงดิ ฮะ ฮะเราจะไม่ได้จริงเหรอ
อืม
เอาได้แล้วไงตัวหนึ่งเห็นไหม แพ็คสุดท้ายของ สองพันห้าร้อย พอดีเลยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย สองพันห้าร้อย เหรอไม่ใช่ดิแพ็ค สองพันเจ็ดร้อย นี่ว่า
ต่ออะไรอ่ะ
ต่อต่อสี่ต่อ เดสปาซิโตวันนี้ หมื่นหนึ่งเหรอเออหมื่นหนึ่งแหละ โห มาทั้งแก๊งเลย ไอ้แก๊งเปนตากอนเนี่ยฮะ ไอ้แก๊งห้าเหลี่ยมเนี่ยฮะ เออ เออ สงสัยเราจะได้แค่ตัวเดียวเนี่ย ง่วงง่วงเปิดแพ็คแบบง่วงๆนี่คือการเปิดแพ็คแบบง่วงๆ เฮ้ยสี่ใบ เออไม่ออก ไม่เอาฟีโอลี่ทำไมโอลี่ทำตัวอย่างนี้ งา อ๋อ อ๋อ จะหลับละน้องผมจะหลับแล้วเนี่ยเปิดแพ็คจนจะหลับแล้วเห็นไหมนะฮะ เฮ้ยจะไม่มีเกลือฟุดฟุด เกลือฟุดฟุด ผมคิดว่า ผมคิดว่านะช่องเก็บของแม่งเต็มก่อนแน่เลยเว้ย ช่องเก็บฮีโร่แม่งเต็มก่อนแน่เลยเว้ยเออจริงๆช่องเก็บอ่า ฮีโร่สำรองอ่ะเออ โหลิปโป้คนขี่ม้าไม่ว่าเปิดแพ็คไหนเขาต้องมา อืมสุดยอดจริง หนึ่งหมื่นบี้ สงสัยจะได้แค่ตัวเดียว ทำไมเราเกลืออย่างนี้คนอื่นเขาได้หนึ่งหมื่นบี้นี่แทบจะครบกันเลยนะ ช่วงนี้น้องไม่ได้ทำบุญใช่ไหม <laughs> เออ เออโอ้โห โอ้เรียงสวย ปัง ใครต้องการกันครับ ใครต้องการครับ เจ้าเมลเคียวเมลคีล่าสัตว์เมลคีล่าสัตว์
เรา
นะ
เมาคี
อ้าวเหรอไม่ใช่เมลคีใช่ไหม
เมา
ก็ตัวเมื่อกี้มันชื่อเมลคีอ่ะก็จะให้เมลคีมันล่าสัตว์ไง
ไม่ได้ต้องโมคี
เออ สงสัยจะไม่มีจริงๆสงสัยเราจะเกลือสุดๆเลยวันนี้ เออหมื่นบี้นี่ไหลเป็นน้ำเลยเนี่ยเออ ทรงสูตรอะไรวันนี้ไม่มีเราเปิดไปเรื่อยๆเลยเออจริงๆเนี่ยเปิดมาเรื่อยๆเลยเนี่ยจะจะเท่าไหร่แล้วนะจะเจ็ดพันห้าแล้วเนี่ย สาระ อีกอีกสองแพ็คเจ็ดพันห้าแล้วเนี่ย สาระเลย นี่เราเปิดแบบเรื่อยๆแบบ ไม่รู้จะอะไรเลยเนี่ย โอ้โห เอาได้สองตัวแล้วนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดสองตัวแล้ว เยี่ยมเยี่ยม เนี่ยจริงๆเอาไปก็ยังไม่ได้ใช้ไม่ห้าสิบก็ไม่ค่อยอยากใช้โอ้ย สองแพ็คติดต่อกันสามตัวแล้ว สุดยอด ดวงมาแล้วดวงมาแล้ว โอ้โหคิดว่าจะมาสามแพ็คติดต่อกันซะแล้วโอ้โหเกือบไปแล้วนะเนี่ย เออ โอ้ยไม่ใช่ไอไอคุณหล่อไอคุณหล่อผมยาวไม่ใช่นั่นว่าแล้วเต็มก่อนจริงๆด้วย <laughs> ไปต่อ ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะคุณน้อง อีก เท่าไหร่วะสองพันแปดแพ็ค ปัง แปดแพ็คนี่คงไม่ออกหรอกมั้งดวงไม่น่าจะดีขนาดนั้นใช่ปะ แต่ถ้าแปดแพ็คเนี่ยน่าจะเราน่าจะควรพอตั้งแต่มันได้กล่อง เอส เอส ที่สองนะจริงๆเออ บีจะพอกดกล่อง เอส เอส ที่สองมันเนี่ย อู้ โอ้พี่เซิร์ชไอตอนอยากได้เนี่ยไม่มา มาจังเลยตอนที่ไม่อยากได้เนี่ยอ่า ได้กล่อง เอส เอส ที่สองแล้ว เราควรพอแล้วนะจริงๆเกลือขนาดนี้ แล้วเราเดี๋ยวให้น้องเราไปลุ้น กับ ตัวสุดท้ายกันดีกว่าเก็บบี้ไว้พันหนึ่งพอไป
ไม่สุดอะ
ไม่ถึงวันด้วย เอา เอานางลีฟมาสองตัว
นี่หรอ
เออเอา ทำไมทำไมต้องเป็นเธอ ไม่ใช่เธอสิทำไมต้องเป็นเขา อะไรอันนี้ทำใจจะกดใช่ไหม อันนี้ทำใจจะกดอยู่ใช่ไหม ปัง ดูมันสิรู้สึกว่าไอ้กล่องนั้นมันเริ่มเยอะเกินไปนะไอ้กล่อง เอส เอ็น เนี่ยฮะเออแย่จริง สรุปก็งั้นเดี๋ยวผม ไม่มีตังค์ทำว่ะพักโฆษณาสักครู่หนึ่ง โอเคอ่ะอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ Reginleif มาทั้งหมดสามตัวนะผมนึงละถึงเราจะเกลือไปกับ กล่อง เอส เอส ทั้งสองกล่องก็ตามนะก็อืมนะขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามกับความคลิปความเกลืออย่างนี้ของผมทุกครั้งที่ผมเปิดแล้วกันนะ โอเควันนี้ถ้าดูชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเรา HesTIA Community ด้วยฮะส่วนนี้ผมเออว่าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามรับชมแล้วกันฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ปิ้วปิ้วปิ้ว